สดชื่น สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมจ้า นี่ก็เป็น EP ที่2ของเรานะคะ หลังจากไปส่งลูกชายไปโรงเรียนแล้ว เราเป็น creator ทำยังไงคะ creator ก็มาถ่ายนี่ค่ะ ทุ่งนานี่ค่ะ ทุ่งนาสีทอง ชอบกันไหมคะทุกคน ทุ่งนาสวยมากๆเลยค่ะ ข้าวกำลังสุกเหลืองเนาะ อันนี้เราก็ถ่ายอีกมุมนึงนะคะ ก็เป็นมุมที่ มองแล้ว เพลิดเพลินเลยค่ะ เห็นไหมคะ สดชื่นสดชื่นค่ะ ใครคิดถึงบ้านมาจ้ามา อยู่ตรงนี้เอง จังหวัดนนทบุรีตรงข้ามเนี่ย ตรงข้ามเซ็นทรัลเนี่ยมาค่ะ เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ เข้ามาไม่ไกลค่ะ มาชมทุ่งนากับบรรยากาศกับเรานะคะเนี่ย บรรยากาศ สวยจริงๆนะคะ จังหวัดนนทบุรีก็มีที่เที่ยวเยอะนะคะ คุณจะดูทุ่งนาก็มี จะดูหาดเติมรักไปเล่นน้ำ สดชื่นสดชื่นให้ชุ่มฉ่ำก็มีนะคะ นู่นน่ะ ทางไปหาดเติมรักก็ตรงนี้สามแยกใช่ไหมคะ ก็เลี้ยวซ้ายตรงไปค่ะ ตรงไปอีกประมาณ 500 เมตรค่ะ ไม่ถึง 500 เมตร ประมาณ 300 เมตร ก็จะถึงหาดเติมรักแล้วค่ะ ก่อนจะถึงหาดเติมรักก็ขวามือของเรานู่นน่ะ ที่รถวิ่งผ่านไปนะคะ ก็จะเป็นโรงถ่ายละคร อยากจะมาเที่ยวทุ่งนาชมทุ่งนา หรือว่ามาดูมาชมคนเขากำลังถ่ายทำแสดงละครก็มีนะคะ หรือว่าจะไปเล่นน้ำที่หาดเติมรัก หรือทะเลน้ำจืดแบบให้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำสดชื่นสดชื่นก็มีให้แบบ บริการเลยจ้า เห็นไหมคะ ที่บ้านแม่รีชาร์ดมีที่เที่ยวเยอะเลย อันนี้ต้นอะไรนะคะ ออกดอกนี่สวยมากเลยนะคะ ก็เดินตรงนี้ก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะเราเดินจ้ะ จะเดินจะเข้าไปดูแบบ จะพาทุกคนไปดูใกล้ๆนะคะ แต่ก็คงไม่ลงไปนะคะ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน แฉะค่ะ ดินก็จะติดรองเท้าเรานะคะ ก็จะพาชมบนถนนนี่แหละค่ะ ชอบกันไหมคะ ผู้คนก็ขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ เราก็ไม่สนนะคะ เราก็พาทุกคนมาชมเนาะ เราเป็นครีเอเตอร์ เราก็เก็บภาพอะไรวิวสวยๆ เราก็ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ ถ้าชอบก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์แบบสุภาพค่ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขโชค